สวัสดีครับ จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จัก เกี่ยวกับขนาดของท่อ อันนี้ผมยกตัวอย่าง เป็นวาล์วท่อ ที่เอามาให้เพื่อนๆชมในวันนี้ เรารู้จักขนาดเนี่ย คือมันเวลาเราไปซื้อของเราสามารถ บอกเขาจะได้บอกเขาได้ถูกว่าเฮ้ยต้องซื้อขนาดเท่านั้นเท่านี้นะ ไม่ว่าไม่จำเป็นต้องไปซื้อวาล์วบอลวาล์วอย่างเดียว เราสามารถ ไปซื้อท่อ ไปซื้อข้อต่อท่อ ไปซื้อก๊อกน้ำ หรือไปซื้อบอลวาล์วแบบนี้เนี่ย เราจะได้รู้ว่าขนาดแบบนี้ขนาดแบบนี้เขาเขาเรียกกันยังไง แต่ละไซส์นะครับ โดยที่ท่อหรือว่า ตรงก๊อกน้ำหรือว่าบอลวาล์ว เขาจะเขียนบอกไว้ให้เพื่อนๆได้ดูอยู่ แต่ถ้าหากเป็นพวกข้อต่อ บางยี่ห้อเขาจะไม่เขียนขนาด นะครับ บางยี่ห้อเขาจะไม่เขียนขนาด แต่อย่างไรก็ตามอย่างน้อยๆก็ต้องรู้จักว่า ตัวหนังสือ สัญลักษณ์ นะไซส์เขา อ่านว่าอย่างไรนะฮะ อ่ะมาเริ่มกันเลยไซส์แรกผมจะเริ่มจากไซส์แรก คือไซส์เนี่ย ที่ผมยกตัวอย่างมาในมาในวันนี้เนี่ย เป็นไซส์ทั่วไปที่ใช้ในหมู่บ้านของเรา ที่สามารถจับต้องได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นใช้อยู่สวนอยู่นาหรืออยู่บ้าน ก็ไม่เกินนี้นะครับ ไซส์แรกไซส์เล็กสุด หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสองเนี่ย มันจะเป็นขนาดสี่หุน ถ้าหากเขาเขียนแบบนี้นะหนึ่งทับสองนิ้ว มันจะเป็นขนาดสี่หุนอันนี้คือรุ่นเล็กสุด สำหรับท่อประปาที่ใช้ในหมู่บ้านที่ใช้ในตามบ่า บ้านเรือนครัวเรือนของเรา ไซส์ต่อไป ไซส์สามทับสี่นิ้ว สามทับสี่นิ้วเนี่ย มันจะเป็นขนาดหกหุน ขนาดหกหุน ก็มีใช้ ตามบ้านตามสวนทั่วไปเหมือนกัน ไซส์ต่อไป เป็นขนาด ไซส์หนึ่งนิ้ว มันจะมีเลขหนึ่ง เลขหนึ่งตัวเดียวเลยหนึ่งนิ้วนะครับถ้าเห็นตัวหนังสือแบบนี้ ขนาดหนึ่งนิ้วเลยนะ อ่าอ่านว่าหนึ่งนิ้วเลย เวลาไปซื้อนะครับก็จะได้เรียกถูก ผมจะเรียงลำดับจากตัวเล็กไปหาตัวใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ขนาดต่อไป เนี่ยขนาดต่อไป เป็นหนึ่ง หนึ่งส่วนสี่นิ้ว อ่าไซส์หนึ่ง แล้วก็หนึ่งส่วนสี่นิ้ว ถ้าเป็นแบบนี้เขาจะอ่านว่านิ้วสอง ทั่วไปเลยตามร้านอุปกรณ์การขายอุปกรณ์การเกษตร ส่วนมากเขาจะเรียกว่า ท่อนิ้วสองหรือบอลวาล์วนิ้วสองหรือข้อต่อท่อนิ้วสองถ้าหากเห็นตัวหนังสือเป็นแบบนี้ตัวเลขเป็นแบบนี้นะครับ หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง ส่วนสี่ หรือหนึ่งทับสี่เนี่ยอ่า แล้วก็นิ้ว เขาจะเรียกว่า ท่อนิ้วสอง นะครับท่อนิ้วสองก็จะใหญ่กว่าขนาดหนึ่งนิ้วขึ้นมาหน่อยนึง ต่อไป ไซส์หนึ่ง หนึ่งส่วนสอง นิ้ว ถ้าเห็นตัวหนังสือแบบนี้เขาจะเรียกว่า ท่อ เอ่อท่อนิ้วครึ่งนะครับท่อนิ้วครึ่ง หรือข้อต่อนิ้วครึ่ง หรือบอลวาล์วนิ้วครึ่ง จำไว้นะครับ หนึ่ง หนึ่งส่วนสอง นิ้วเขาจะเรียกว่า ท่อนิ้วครึ่ง ข้อต่อนิ้วครึ่งหรือบอลวาล์วนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งนะแบบนี้เห็นตัวหนังสือแบบนี้เป็นนิ้วครึ่ง ต่อไปครับ หลังจากนิ้วครึ่ง ก็จะเป็นสองนิ้ว สองนิ้วเนี่ยก็จะมีเลขสองตัวเดียวเลย แบบนี้เขาเรียกว่าสองนิ้วเวลาไปซื้อนะครับ เราก็จะได้รู้ได้รู้ว่าเฮ้ย ตัวหนังสือแบบนี้เขาเรียกว่าอย่างนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อท่อซื้อข้อต่อท่อหรือซื้อบอลวาล์วหรือไปซื้อก๊อกน้ำเราก็จะได้เรียกถูก มันเริ่มตั้งแต่ สี่หุนหกหุน หนึ่งนิ้วนิ้วสองนิ้วครึ่งแล้วก็ สองนิ้วที่มีใช้อยู่ทั่วไป ถ้าใหญ่กว่านี้ ก็อาจจะเป็นงานสวน ใหญ่กว่าสองนิ้วขึ้นไปเป็นงานสวนงานการเกษตรหรือว่างานตามโรงงาน งานตามโรงเรือนต่างๆนะครับแต่ส่วนมากแล้วที่มีอยู่ใน ใช้ในครัวเรือนของเรา ก็ประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้ เอามาเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับความรู้ให้กับเพื่อนๆหวังว่า เพื่อนๆเนี่ย เห็นตัวเลขนี้ก็จะสามารถ รู้ได้เลยว่าหนึ่งทับสอง หนึ่งทับสองนิ้วเป็นขนาดสี่หุนนะ สามทับสี่นิ้วเป็นขนาดหกหุน หนึ่งนิ้ว เนี่ยมีเลขหนึ่งตัวเดียว เป็นขนาดหนึ่งนิ้ว ต่อไป หนึ่ง หนึ่งส่วนสี่นิ้ว เขาเรียกว่านิ้วสอง ตามร้านการเกษตรเขาจะเรียกนิ้วสองท่อนิ้วสอง ถ้าหากเขียนตัวหนังสือแบบนี้บอกเขาเลยท่อนิ้วสอง ถ้าหากจำไม่ได้กลัวพูดผิดให้เขียนไป หนึ่งทับ อ่าหนึ่งแล้วก็หนึ่งส่วนสี่นิ้ว ตามท่อข้างท่อเนี่ยเขาจะเขียนบอกถ้าหากเราไม่แน่ใจให้ดูตัวหนังสือข้างท่อเขาจะเขียนบอกถ้าเห็น ตัวหนังสือแบบนี้นั่นแหละขนาดของท่อ อันนี้ หนึ่ง หนึ่งทับสองนิ้ว อ่าหนึ่งหนึ่งทับสองก็จะเป็นท่อนิ้วครึ่ง ที่มีขนาดโตกว่าอ่าท่อนิ้วสองขึ้นมานิดหน่อย ส่วนอันสุดท้ายสองนิ้ว สองนิ้วเนี่ยคือพี่ใหญ่เลยสำหรับงานในครัวเรือน ตามป่าปาหมู่บ้านส่วนมากก็จะเป็นสองนิ้ว ที่เป็นท่อเมนของเขานะ ท่อเมนสองนิ้วต่อออกไปหลังจากนั้นก็จะไปแยกออกเป็นหกหุนหรือสี่หุนมีประมาณนี้ สองนิ้วก็จะเป็นเลขสองโดยตรง นะ หวังว่าทุกคนจะจะพอ เข้าใจจะพออรู้เบื้องต้นว่าตัวหนังสือแบบนี้เขาอ่านว่าแบบนี้นะ ก็ เวลาไปซื้อจะได้เรียกถูกตาม ตามร้านของเขาบางทีถ้าหากเราไม่รู้ไป พูดไปทั่วทีทั่วแดนนะครับเดี๋ยวเขาจัดของให้ผิดเพราะฉะนั้นก็ต้อง ดูด้วยนะว่าขนาดแต่ละขนาดเขาเรียกว่าอย่างไร สวัสดีครับ